คะตี้ที่สองลงบริเวณเขตเพาะปลูกนั่นเองอ่ะเราไปดูตี้ที่สามครับ ตี้ที่สามลงบริเวณอ่า ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะโรงงานปะ อุ้ยโดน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 ครับ มีได้กระทะแล้วครับ เป็นยังไงครับ เอากระทะฟาดไหม <laughs> น้องนิวอ่ะ น้องนิวเหมือนแบบลงเจอใครก็ไม่รู้ เออ อย่าใช้ปืน อย่าใช้ระเบิด อย่าขับรถนะครับ อย่าขับรถนะ อ่า ปืนไปให้ใช้นะคะ ใช้แค่กระทะได้ครับ กระทะได้ เอาเอาเอาเรียบร้อย อันนี้คือตี้เดียวกัน เหมือนแบบลงใกล้กันมากเลย ตี้ที่ที่สามปะ อ่า ตี้ที่สามนะคะกับตี้ที่สี่เจอกันแล้วนะคะ เฮ้ย มีการแบบหัวล้อเลยอะ <laughs> นี่ครับ โชว์สเต็ปขั้นเทพกับเพื่อนกำลังวิ่งมาเสื้อสีขาว เอ้ย โดนต่อยนี่เป็นยังไงครับกำลังโชว์อยู่ครับเอ้ย ฟาดไปว่ะ เอาว่ะ กำลังแบบโชว์สเต็ปท่าเต้นเลยครับกำลังแบบว่าอะไรอะ เออ นะคะโดนเพื่อนแบบวิ่งต่อยอะ <laughs> โดนเพื่อนวิ่งต่อยนะจ๊ะเอาเอาอะไรฟาดอะเอากระทะฟาด ดูครับ ดูครับอุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโดนลุมสี่เลยอะทุกคน ใช่ไหม เหมือนน้องเจอกับตี้ที่สี่อยู่นะคะตอนนี้ เอ้ย ฟาดไปครับ โดนตัวเองก็เสียเล่นเหมือนกันครับ เพื่อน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 ตี้ดีไปช่วยเลย <laughs> ใครก็ได้ครับช่วยสามร้อยหกสิบองศาหน่อยจ้ะอ่ะเพื่อนล้มอยู่ไกลๆนะครับ เพื่อนล้มครับ มีใครจะชุบไหม มีคนใช้ปืนครับอ่ะหนูเบอร์อะไร ใครใช้ปืน บอกพี่ดิ ที่ไหนใช้ปืน ใครใช้ปืนแบนนะคะ แบนสามร้อยสิบห้าวันพี่พยายามดูอยู่นะครับ หนูหนูหนูเบอร์อะไรอะคะหนูหนูเบอร์อะไร มีคนใช้ปืนตรงไหน พี่ครับผมจะได้ test ไหม อ้าวหนูยังไม่ได้ test อีกเหรอ เห็นในกลุ่มเขาถามอยู่ว่าแบบจะ test ตอนไหนพี่ก็ไม่เห็นมีใครตอบเลย บอกต้นน้ำนะคะ เอาเข้ากลุ่มก่อนเลย เพื่อนต้นน้ำใช่ไหม ที่ไหนใช้ปืนเมื่อกี้อะ นี่พี่ดูทีมที่หกนะคะ ที่หกใช้คาตานะหมดเลย เจอผมสามทับสาม ใครใช้ปืนนะหนู สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องคนที่กดติดตามช่องพี่ใหม่ด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่อง อี เจ ซี จ้า เพราะมีเกียน อ่ะ มี มี มีเกียน ใครเกียนตรงไหนบอก อันนี้ก็ก็โชว์สเต็ปอีกแล้ว เมื่อกี้แบบโชว์อย่างเงี้ยที่โดนเพื่อนวิ่งต่อยตาย เออ เพื่อนวิ่งต่อยนะคะ แต่ดีไม่ตาย นี่นี่นี่มีการแบบว่ามดเข้ากางเกงด้วยค่ะแบบชักกระตุกใหญ่เลยนะคะ ต้นน้ำไม่อยู่ครับ อ่ะโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวพี่พาไป test หนูเข้าสาขาสองใช่ไหมพอดีพี่ on ตัวสาขาสองอยู่พอดี หนูรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมนี้นะเดี๋ยวพี่ test เอง เดี๋ยวพี่ test ให้ โอเค ได้ค่ะน้องเหมือนแบบว่ารอเข้า clan สามวันสี่วันแล้วยังไม่ได้เข้านะ โอเค มีแบบน้องถามในกลุ่มไงว่าต้นน้ำเพื่อนจะมา test ตอนไหนแต่ไม่เห็นต้นน้ำบอกอ่ะ เอ้ยล้มว่ะล้มว่ะอันนี้แบบล้มอยู่ในซอกนะคะ ใครก็ได้ครับทีมที่ห้าชุบเพื่อนหน่อย เฮ้ยอันนี้คือแบบจะมาชุบเพื่อนค่ะไปโดนฟันครับอันนี้เจอปลาฉลามนะคะน้อง เบอร์น้องทีมที่หกนะคะทีมที่หกเจอกับปลาฉลามอยู่นะคะ ดูครับ อุ้ยอุ้ยเหมือนแบบเจ็บอ่ะเออโดนฟันอยู่อ่ะฉับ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  เสียงปืนแบบดังมาก เฮ้ยพันยาวอ่ะปลาฉลามดีไปแล้วเย้ ปลาฉลามดีไปแล้วนะคะ มีตัววิ่งไปครับตัวนี้พี่ดูทีมที่หกเลยนะคะทุกคน เรามากันแค่หกทีมนะคะ ไอชุดสวยอ่ะชุดนี้สวย ชุดสีชมพู แต่แบบใส่หมวกฟาง <laughs> เฮ้ยมีคนใช้ปืน นี่พี่ดูเบอร์หก มีคนใช้ปืนข้างหลังหนูอ่ะ ข้างหลังน้องนะคะน้องมีคนใช้ปืนเมื่อกี้ใครใช้ปืนอ่ะ ไอโฟนเป็นไรตาย โอ้ยฟันใหญ่ลอยฟันใหญ่ลอยเพื่อนหนีขึ้นป้อมแล้วจ้าเป็นยังไงครับไล่ล่าสิครับไล่ล่าครับ ไล่ล่าครับใครใช้ปืนนะคะโดนแบนนะคะใครโดนปืนยิงตายบอกพี่ด้วยนะคะว่ามันชื่ออะไร อ่า เป็นยังไงครับวิ่งหนีแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่อยากเลย อันนี้คือคาตานะนะคะ เฮ้ยชุดอันนี้เท่ว่ะ ชุดของอาฟองนะคะ ชุดน่ารักอ่ะเป็นชุดเหมือนแบบ อ่า หุ่นกระป๋องปะ ใช่ไหม เฮ้ย ชุดนี้พี่ไม่มีอ่ะทุกคนเออแต่ว่าพอพอใส่แล้วก็แบบเออน่ารักดีอ่ะ โอ้ยตรงนี้เยอะมากเลยค่ะเอาป้องของเรานะคะเมื่อกี้แบบว่า อุ้ยโอ้ยอย่าฟ้องโดนอย่าลุมน้องอย่าลุมน้องอย่าลุมน้องครับ อันนี้เพื่อนอยู่ข้างบน อุ้ยโดนว่ะ แบงค์ใจเกเรแบงค์ยูมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อะคะเขาให้ลงไปฟันกันข้างล่างนะคะแต่ยูมาทำอะไร อุ้ยตรงนี้แบบโคตรโหดอ่ะทุกคน ตีตีตีของน้องแบบเนี่ยน้องน้องข้าวนิวนะคะ ตรงนี้แบบลุมมาลุมมาตุ้มกันใหญ่เลยโอ้สามสี่คนผมหลุดเอ้า หลุดแล้วสัญญาณเน็ตไม่ดีหรือว่าอะไรหลุดแล้วเข้าได้ใหม่ไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเข้าไม่ได้เพื่อนล้มอยู่ด้วยนะคะเพื่อนล้มอยู่นะครับต้านิวครับ เอ้ยเอ้ยเหมือนบาดเจ็บครับตอนนี้กำลังบาดเจ็บครับชิ่งออกมาแล้วนะคะแบบอันนี้เป็นพันยาครับโหยาเยอะมากครับแต่มีโอกาสได้ฟันหรือเปล่า ยาโคตรเยอะอะ กำลังหนีอยู่นะคะเหมือนมีแบบคนไล่ตาอ้าเขาเฟี้ยงไอ้ดักหน้าเลยครับเอ้ยก็จะวิ่งไปสักนิดนะคะเพื่อนเฟี้ยงไอ้ดักหน้าแล้วนะคะ น้องเบอร์สี่สิใช่ไหมเบอร์สี่แบบ อันนี้คือจะชุบเพื่อนนะคะแต่โดนฟาดได้มีคนดักวง เออมีคนดักบอกเนี่ยไอวอลอันเนี้ยอันใหญ่มาก ใช่ไอวอลแบบใหญ่มากแล้วก็แบบสวยมากไม่รู้ดีพี่แค่เป็นความรู้สึกว่าเป็นไอวอลที่แบบว่าโคตรใหญ่เลย แต่พี่ไม่มี อ่าน้องตีของเราจ้าตอนนี้เพื่อนอ่ะรถครับทำลายรถอยู่ เออทำลายมันครับทุกคนจะได้แบบไม่ต้องใช้นะคะ ทำลายซะ นี่ระเบิดแล้วระเบิดแล้วนะคะทุกคนจะได้แบบไม่ต้องใช้นั่นเอง เรียบร้อยครับ เฮ้ยตีนี้เป็นงานว่ะ ตีเบอร์ห้าเบอร์ห้านะคะอันนี้คือแบบมาจากแคนแคนสาขาห้าด้วยนะคะแบบเอ้ยเป็นงานตีนี้ <laughs> มากันสามคนด้วยค่ะเหมือนเพื่อนแบบจะไม่มา อันนี้เมื่อกี้ตายแล้วเพื่อนก็ชุบมานะคะเพื่อนก็ชุบมาตอนนี้ยังไม่ได้อะไรเลยกระทะสักใบก็ยังไม่มี อืมตีที่หนึ่งก็ยังเต็มตี้อยู่นะคะตอนนี้ นี่ครับไข่แคบไข่แคบระวัง ไข่แคบระวังมันโดดมาแล้วโอ้ยไข่แคบอย่ายืนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไข่แคบเหมือนแบบเน็ตหลุดหรืออะไรสักอย่างกับเพื่อนข้างล่างช่วยไหม โอ้ยโดนแล้วครับโดน ไข่แคบเหมือนหลุดนะคะ หลุดอยู่ยืนนิ่งๆนะคะแล้วเพื่อนก็กระโดดขึ้นมาครับฟาดฟับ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 เลยเมื่อกี้แบบเน็ตปิงหรือเปล่าไม่รู้นะคะน้องก็เลยบอกว่า เฮ้ยโดนทำร้ายร่างกายไปนะคะ เทม เทมไปไหนอ่ะ เทมครับทีมของเราครับ ทีมหาที่ตายนะคะทุกคน ทีมหาที่ตายค่ะ มีคนใช้ปืนว่ะ ไอโฟนมีคนใช้ปืน เอ้าไอโฟนใช้อ่ะ ไอโฟนยิงใครหนู ไอโฟนยิงมัน ใครใครใครใช้ปืนเดี๋ยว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 ไอโฟนอย่าเพิ่งซ้ำไอโฟนโหพี่เลยไม่ทันได้ดูว่ามันคือใคร ไอโฟนยิงน็อตเหรอ พี่ไอโฟนยิงใครวะ พี่เลยไม่รู้นะว่าใครใช้ปืนนะ เมื่อกี้คนที่ ไอโฟน ยิงชื่ออะไร โอ้ย อย่าใช้ระเบิดครับ อย่าใช้ระเบิด ไม่อนุญาตให้เล่นระเบิดนะคะ อย่าเล่นระเบิดครับ อย่าขับรถ อย่าใช้ปืน รักษากฎกันด้วยนะ ไหนๆก็แบบเออสร้างให้เล่นฟรีแล้วนะคะ ไม่ได้ใครยิงอีกอะ มีไอโฟนมีมีคนเกรียนข้างบนตรงพีคหนู อ่ะตรงพีคนะคะ มีคนเกรียนครับ แอดมินช่องพี่จัดการหน่อยครับ น้องคนนี้นะคะ ชื่ออะไรเนี่ย น้องเบอร์ที่สี่ใครอยู่ตี้เพื่อนนะคะ บอกหน่อยครับ บอกหน่อยนะคะ ว่าเพื่อนใช้ปืนโดนแบนนะคะ ไอโฟน ไอโฟน ไอโฟนยังอยู่ไหมหนู มีคนนะ มีคนเกรียนคนนี้เลย น้องอะไร เอ็กซ์ ทู เนี่ย ใครก็ได้ครับปราบเกรียนให้หน่อย มีแบบปีเกรียนทุกวันเลย โอ้ย โอเค ยิงให้หน่อยค่ะ อ่ะ ล้มแล้วนะคะ เกียนล้มแล้วนะคะ เกียนล้มแล้ว เอาออก อ่ะ โอเค อย่ายิงเพื่อนนะต่อไป อ่ะ ใคร ใครเล่นปืนอีกเนี่ย มันตายแล้วค่ะ มันตายแล้ว โอเค ไม่เล่นปืนแล้วนะ เล่นเหมือนเดิม ใครอย่ายิงปืนเด้อ พี่พี่ฟีฟ่าเกียน ก็ฟีฟ่าไงเมื่อกี้อ่ะ ห้องสี่นะคะ ห้องสี่ แอดมินคนไหนว่างนะคะ ช่วยแบบว่า อะไรนะ ช่วยแบนน้องคนเมื่อกี้ด้วยนะคะ ห้องสี่ทับสองนะ แอดมินคนไหน อ้าว ไอ้นี่ก็อีกคนเนี่ยครับ น้องวะวีวีอะไรเนี่ย ห้องเบอร์สี่เหมือนกันเลย เหมือนมาร์ตี้เดียวกันเลย เอาจริงๆ ผมยิงคนเกรียนไม่ตาย ระวังนะคะ เหมือนมาด้วยกันเลยเอาจริงๆ คนนี้เกียนนะคะคนนี้เกียน วายอะไรเนี่ยห้องสี่เหมือนกันเลยตัดไม่ปล่อยเลย อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดลิงก์เข้ากับมือถือแล้วก็เรา track performance เราได้ตลอด เรารู้ว่าพนักงาน
อะไรนะ test clan ได้สร้างห้องไหมครับไม่ต้องสร้างครับ test โหมดธรรมดาหนู
ใช้จริงดีจริง ดีแทคขึ้นใหม่ เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์
สองทับสี่ผู้น่าสงสารสองทับสี่ตายไปแล้ว สองทับสี่ตายไปแล้วนะคะ อืม ตึบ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 อันนี้คือธรรมดาเขาไม่เล่นกันนะโดนไล่ยิงธรรมดา โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะแบบรับเรื่องร้องเรียนไว้นะคะไม่ต้องกลัวคนที่ยิงหนูนะคะเดี๋ยวก็พี่ตามไปแบนให้นะคะหนูไม่ต้องกลัวว่าหนูจะได้ตายฟรีนะคะเขาก็จะเป็นไม่มีโอกาสได้มาเกรียนช่องพี่แล้วนะคะ ใช่ครับ แจ้งความ <laughs> เดี๋ยวพี่จะไปลงบันทึกไว้ให้นะว่าหนูบอกว่าโดนลอบสังหาร <laughs> ดับอนาถเลยเมื่อกี้แบบเออไม่ปล่อยเลยนะคะแบบยิงนัดเดียวไม่พอไล่ยิงอยู่นั่นแหละเออ อ้าวทำอะไรกันครับสองคน แจ้งความก็มาค่ะสองคนนี้ก็ทำอะไรกันไม่รู้อ่ะ อ่ะดู บี เค เค หน่อยค่ะ บี เค เค นะคะภูมิน้อยของเราค่ะมาในชุดเสื้อ อ่ากับกางเกงสีขาวนะคะตอนนี้โอ้ยไอวอลอยู่บนหัวหนูไอระวังมันร่วงนะคะพี่เห็นใช่ไหมเห็นเห็นเห็นค่ะ สามารถไปดูคลิปนะคะย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะคะพี่ก็จะมีการตัดคลิป จากการ stream นะคะหลังๆไว้นะคะใครที่จะไปดูคลิปย้อนหลังของตัวเองนะคะเหมือนวันนี้มา stream ใช่ไหมหลังจากนี้อีกสองวันนะคะพี่ก็จะตัดคลิปทุกคลิปเลยเอาไปลงไว้ในช่อง YouTube นะคะชื่อช่อง อี เจ ซี พัทนะคะไปตามดูได้อ่าถ้าใครอยากดูย้อนหลังนะมันอาจจะมีแบบบางช่องบางช่วงที่แบบว่าถูกตัดไปบ้างอะไรประมาณนี้แต่ส่วนมากก็ยังยังเหมือนเดิมนะคะไอ้สองทับสี่ดับมาหนาใช่ไหม <laughs> ใช่โดนไล่ยิงเมื่อกี้เห็นอยู่เออ ระวังครับ เหมือนมีคนใช้ปืนอ่ะพี่ยังได้ยินเสียงปืนอยู่เลยทุกคน ใครยิงปืนอ่ะ แอดมินเราก็ไม่ยิงเคาะนะคะไม่ยิงเคาะนะอย่าเคาะนะคะ อันนี้คืออะไรเต้านิวเดี๋ยวเต้านิวจะโดนแบนนะคะเต้านิวไม่เคาะนะคะไม่เคาะนะ โอเค อะไร ปืนเอาไว้ปราบเกรียนนะคะ ไม่เคาะนะ เดี๋ยวจะโดนฟาดตาย ผมทำทุกอย่างวิ่งรอบหินแต่ก็ไม่รอดใช่ไหม ผมทำทุกอย่างแล้ว แต่ก็ไม่รอดใช่ไหมเออ อ้าวหมอกกัดแล้ว หมอกกัดแล้วนะคะ คนนี้เสื้อสวยอะเสื้อสีเขียว อ้ายโดนโดนโดนยองยองค่ะโดนอ้าวหนูออกนอกหมอกแล้วค่ะกระโดด เฮ้ยเฮ้ยวงสุดท้ายทุกคน เลือดมียี่สิบห้าอ้ายดูดูค่ะว่าใครจะเป็นคนชนะนะคะเอาล้มไปแล้ว ล้ม ใครรอดวะปลาฉลามรอดทุกคน อ่าน้องไอโฟนรอดนะคะยำไข่เค็มรอดนะคะ อันนี้คือชัยชนะเป็นของตีที่หนึ่งนั่นเองอ่าสมราคาคุยเขาไว้นะคะเขาคุยไว้หน้า stream ว่าทีมเขาตึงนะคะเขาตึง